สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วจะได้ไม่พลาดนะครับในคลิปต่อไปนะอ่ะวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับเมื่อวานนี้เข้านะ ให้หนึ่งกับสองกับสามนะครับมาสองสี่นะแต่สองลูกคู่เจาะหายนะ คู่เจาะหายมาสองเฉยๆแต่สี่หายนะครับประมาณนี้คู่เจาะสำหรับสายลูดสายวิ่งก็โอเค สายลูดสายวิ่งก็โอเคนะครับอืม อืม ครับอืมครับเราก็มาชมวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เตรียมกระดาษปากกาดินสออย่างลบ ยาดมยามองไม่ต้องนะครับเพราะว่าไปหาเอาข้างหน้า ลาวสตาร์เด่นสี่กับห้านะครับสี่กับห้ากับหกนะคู่กับเจ็ดแปดเก้านะครับแบบนี้นะ วินกันก็ได้ตามนี้แหละสี่ห้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า สี่หกอะไรเงี้ยห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าหกอะไรเงี้ยครับอ่ะเราเด่นสี่กับห้าเราก็มาจับคู่กันนะครับ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่แปด ห้าแปด สี่เก้าห้าเก้าสังเกตดูมันมีขีดเนาะเราต้องเอาออกไปอีกอันหนึ่ง นะมันจะหายเนาะ เนี่ยขยับไปอีกเลนหนึ่งมันจะหาย นี่เลนหนึ่งมันจะหายนะอืมสี่แปด สี่เก้าห้าเก้านะครับ สี่เก้าห้าเก้าสี่หก ห้าหกนะครับอืมประมาณนี้ กันไว้นะ ถ้าหกมาก็ขอเป็น หกเจ็ด หกแปดนะตามนี้นะครับ เน้นที่เจ็ดแปดเก้านะเด่นสุดนะครับเด่นแปดเก้านะมองเห็นอยู่นะตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับมองเห็นอยู่เนาะ เราเน้นที่ห้าแล้วก็ดูสายห้าทั้งแถบเลยนะครับนะ นะครับนะครับ อ่าเด่นก็สี่เจ็ดเหลือก็ตามนี้นะครับ ส่วนชุดวินก็ตรงนี้นะชุดวินนะ ชุดเจาะตรงนี้ชุดเจาะมักจะพลาดนะให้เอาไปจับคู่กันเองนะหรือไม่ก็ลูดเลยนะอ่าครับ เน้นที่ห้าแล้วก็ดูที่ห้านะครับ ครับอันนี้นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วจดเอาค่ะเนี่ยจดเอาเรียบร้อยแล้วลาสตาร์ จดเอาเลยครับจดเอาเลย ตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ โชคดีโชคดีเฮงๆนะดวงสมพงษ์กันนะครับดวงสมพงษ์กันนะ ดวงผู้ให้กับดวงผู้รับสมพงษ์กันแล้วมันจะ มีโชคนะครับตามนี้นะครับโชคดีครับสวัสดีครับ